สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะนี่ก็เป็นวัดที่3แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่น้องภูมิได้มาทำบุญเนาะค่ะเป็นวัดที่3วัดเนินดินแดงเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็น ภาพ บรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะเนาะค่ะนี่ก็เดินตามแม่ครูไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คล้องพารวยบอกค่ะ
ค่ะคองพารวยค่ะสวัสดีค่ะแม่ครูค่ะ
ค่ะสวัสดี FC ค่ะ ฝาก
ค่ะ
น้องเอเดอร์ค่ะคล้องพารวยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำเนเด้อค่ะ
ค่ะ
สำหรับช่องคลองพารวยเนาะค่ะค่ะฝากให้เด้อค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ตามแม่ครูไปเนาะค่ะนี่ก็เป็นวัดที่3แล้วเนาะค่ะ ค่ะวัดที่3เนาะค่ะวัดเนินดินแดงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นวัดป่า
ค่ะตามแม่ครูไปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
วันที่16ช่วงบ่าย3คือนี่เป็นการวัดใจครับ
ค่ะ
ไปแล้วน้องภูมิ โอ้คุณ
น้องภูมิไปดูช้าง ค่ะวัดที่3นะคะพี่น้อง
ยาย
นั่นลูกดากรถหนู อยู่ข้างๆบุญน้ำโชคนี่ก็เป็นคลองพารวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่น ตอนนี้เป็นคลองพารวย เลยไปอีกจักหน่อยจะเป็นหนองพารวย เป็นบึงพารวยไปเป็นจังซี่เด้
ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์
แต่ก่อนหน้านี้เป็นห้วยแมันบ่ครับเป็นห้วยพารวยบ่ครับ
บอค่ะก็คล้องนี่แหละค่ะ
โอ้บ่
โอ้ไปศาลาพุ่นว่าสั้น
อ้าวบาดนี่พิษ นะครับน้องภูมิแต่ต้องมาลุ้น วันที่ 16เนี่ย
กำลังจะไปถวาย
ถ้าน้องภูมิไม่นอนในคืนนั้นนะ
ทางการทานอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
จะเป็นนิมิตหมายที่ดี
กำลังเดินตามน้องภูมิไปเนาะค่ะพี่น้อง
คล้ายๆที่ผ่านมาเลยคันว่านอนไม่ขึ้นวันเด็กออก
ไปค่ะน้องภูมิไปโอ้ลูกไปทางภูมิไป
เลขที่เขา
มาตามแม่มาเร็ว มาตามมาเร็ว
โอ้โห มามามาเร็วเร็วเร็ว
ค่ะเนาะค่ะก็จะไปถวายเนาะค่ะพี่น้องไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ
พูดแม่
ไปที่ศาลาเนาะค่ะ
พุ่นน่ะฟ้าทะลายโจรเต็มอยู่ตะกี้พากันหากันว่าซั่น
ไหนฝ่าทลายโจรเนี่ยมา
แม่นเบิดที่นี่น่ะฟ้าทะลายโจรน่ะไปหาเอาไปกินกับป่นได้ไหม
มันโคม
บ่เป็นหยัง ใครมาขมๆ
ยาแม่นปะ เป็นยา
กะยาแก้โควิดนั่นเด้
โอ้ยาแก้โควิด
เอาไปอ้อมกินก็ได้นี่อ้อมกินขมๆหรือเอาไปพัดเปรี้ยวหวานก็แซ่บ
คุณนำโชคแนะนำยาแล้วไปศาลาเนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะก็เป็นบริเวณวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กำลังตามกันมาเนาะค่ะน้องภูมิกับแม่กับคุณตากำลังเดินมาเนาะค่ะวัดที่3เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแต่ว่าเลขน้องภูมิก็ ตัวเก่าหั่นล่ะค่ะเนาะค่ะหยิบลอตเตอรี่ก็06เนาะค่ะพี่น้อง
เอาเข้าไปทีละคนสองคน ยางมาเป็นแถวแล้วคุณนะ
ค่ะกำลังเดินมานะคะ
เมื่อนี้ แม่คู่แต่งตัวงามกว่าหมู่นะครับพี่ เพราะว่าหลังจากทำบุญเสร็จแม่คู่สิไปงานกาชาดอีกมื้อ
<laughs> นะคะกำลังเดินตามมานะคะพี่น้องค่ะมาทำบุญ
นั่งว่าได้ที่เห็นน้ำอยู่เลย ง่ายขึ้นให้ไปเฮ็ดงานการกาฝากเลย ท่านฮัก เห็นบอกน้ำอะไรกัน
น้องภูมิกำลังจะเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง
ความสามารถเอา โอ้เก่งเลย โอ้เก่งเก่ง น้ำ
นี่เนาะค่ะ
ก็สอบกันก็ได้
ถอดหมวกก่อน
บุญ บุญ
อีหยังลูก มาลูกมา
ส่งเข้าไปใกล้ช่อง
เรียบร้อยแล้วครับผู้ถวายอาวุธเนาะ
ปล่อยตามพระธาตุเลย
เข้าวัด
ค่ะแม่น้อง
เอาติดเบิ้งค่ะไม้เส้นนั่นน่ะ ไม้เส้น ลูกไปหาเนี่ย
ครับผม ครับผมเอาง่ายๆนะครับครูครับ โอ้ผมก็เป็นเคยดงน้ำเพื่อนนี่ละ นี่ก็คนดงน้ำเพื่อนน่ะเสียขาวแต่ว่าอันนี้ ถ้าน้องภูมิมาเฮ็ดบุญสังฆทานเก้าวัด เดี๋ยวนี้นี่วัดที่3แล้ว จักกี่คำก่อนหรือว่าคำนี่เดี๋ยวนี้ ครับรับพรครับ รับเลยเนาะ ไว้แล้วก็รับพรน้ำกันจนตัวท่านเฮาก็ได้เอายกมือยกไม้รับกินรับพร
ครับ ถวายแล้วนะครับวันนี้ก็รับศีลรับพรน้ำกันครับผม
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เป็นในปูทั้งวันเฮามีตัวดีตัวดีว่ามีผู้ใดได้ตัวดีตัวดีบ้างวะ
ฝันอยู่ฝันอยู่ฝันนั่น ฝันว่า เกี่ยวไฟมาต้องรถไฟมาอยู่ รอเรียนโตกัน7 4 2 7เพิ่น
74กับ27 742นี่แหละที่วนๆอยู่นี่แหละที่
แต่ว่ามักหนึ่งกับศูนย์
ครับ
มักติดหนึ่งกับติดศูนย์
ครับผมมัก71กับ70
ติดหนึ่ง ติดหนึ่งกับติดศูนย์
มักติดหนึ่งเลขติดหนึ่งกับเลขติด
โอ้เลขติดหนึ่งกับเลขติดศูนย์โอ้เจ้าผมหูหนวกมานี่บ่ใครได้ยินแหม่ผมจะเป็นจังได
ติดหนึ่งกับติดศูนย์
ติดตัวใดเหรอครู0กับ1เห็นไหมมันติดตัวใด
มักหนึ่งหลายมักหนึ่งหลายกว่า
ครับ
79นี่ละ
โอ้
09นี่ละ
ครับผม อ้าวแต่ว่าเมืองกันตัวกันเนาะเนาะปูเนาะ แต่ว่าขี่รถไฟนี่เป็น742ว่าที่บอก
เขาโซกัน เขาโซกัน
เขาโซกันมาในรถไฟนะที่
รถไฟโซกันไปลงรถไฟมาจอดลงมาผู้ชายมาสองคนผู้หญิงมาผู้หนึ่ง
ครับ
เฮ้ยละ
แม่นแล้วสั่ง
ว่าหันก็ได้สองหกว่าหันนี่ไปกลับหัว
อาสั่นก็รบกวนผู้ทำนี่แหละเนาะปูเนาะครับผมเดี๋ยวติดไปวัดที่บ้านนี่บัด ครับผม
ขี่รถไฟมาสั่นครับผมในเลข74กับ72สั่นครับ แต่ว่า
427
427
ประมาณนี้ละ
427
ครับ
ลองเบิ่งมันเข้ากันบ่เปรียบเทียบเบิ่งเนาะ
ครับ
แก่ตัวหา
สาธุค่ะ
ทุกครับปู่ก่อนลูกทุกครับปู่ก่อนทุกครับ ครับปู่ครับนี่ครับปู่
ค่ะก็ได้ถวายเสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วัดที่3เนาะค่ะต่อไปก็จะเป็นวัดที่4เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ปูกับฟันดีเนาะค่ะ ปูกตีให้เป็น427เนาะค่ะพี่น้อง
ต้องเบิ่งให้เธอมีผู้มักผู้ชอบนำครับผม
ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน ค่ะ427เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นวัดที่3แล้วเนาะค่ะปูก็ได้เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะปูก็ตีออกมาเป็น427เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะกับ FC ท่านใดมักชอบเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ